วัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตต้นวิสทีเรียนะคะ พอดีว่ามีท่านผู้ชมนะคะ ถามกันเข้ามาเนาะว่าแอดมินจะอัปเดตต้นวิสทีเรียอีกไหมนะคะ ก็ ช่วงนี้จะเข้าช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ ต้น วิสทีเรียเราก็จะไม่ได้ให้ปุ๋ยให้อะไรมากนะคะ เพราะว่า ใบเขาจะเริ่มร่วงละ ปีนี้ว่าจะทำ วิธีการขยายพันธุ์วิสทีเรียอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือการเสียบยอด วิสทีเรียเนี่ย จะเป็นต้นไม้ที่ ขยายพันธุ์ได้ง่ายมาก เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ วิสทีเรียเนี่ยเถาเขาจะเลื้อยไปตามดินใช่ไหมคะ อันนี้ก็ใช่นะคะเนี่ย แล้วเวลาที่เขาเลื้อยไปตามดินเขาก็จะเกิดรากใหม่ขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นต้นใหม่นะคะ เนี่ยเราก็สามารถที่จะ ขุด เอาเนี่ย ขุดเอาเถาที่มันเลื้อยลงดินเนี่ย ที่มันมีรากแล้วไปปลูกต่อก็ได้นะคะ เลื้อยเต็มเลยค่ะเนี่ย ใช่หมดเลยนี่ก็ใช่นะคะ นี่ก็ใช่เนี่ย เขาเลื้อยแล้วเขาจะเป็นต้นใหม่ขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ใช่นะคะ เนี่ย ถ้าเอาแบบนี้ไปปลูกเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นดอกไวเห็นไหม ดึงไปดึงไปแล้วมันจะตึงนะคะ แสดงว่ารากเขาลง แล้วเราก็เอาตัดเขาไปปลูกต่อได้เลยนะคะ วิสทีเรียเนี่ยนอกจากการ เพาะเมล็ดนะคะ การตอนหรือว่าการทำแบบนี้ค่ะ การโน้มกิ่งเนาะ ที่จริงเราไม่ต้องโน้มหรอกปล่อยให้เขา เถาเขาลงพื้นนะคะ ไม่นานเขาก็เกิดรากนะ การขยายพันธุ์วิสทีเรียง่ายนะ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลย เดี๋ยวแอดมินก็จะ คลิปปีหน้านะ จะทำคลิปเกี่ยวกับ การ เสียบกิ่งวิสทีเรียนะคะ ก็คือว่าเราจะเลี้ยงต้นวิสทีเรียป่า หรือว่าต้นวิสทีเรียที่มัน ช่อดอกสั้นๆแบบนี้ แล้วเราก็จะไปหา ยอดหากิ่ง ที่เป็นวิสทีเรียช่อยาวมาเสียบลองดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงต้องรอติดตามนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะ ต้นวิสทีเรียนะคะ ส่วนวิสทีเรีย2ต้นนี้นะคะ ก็ปลูกมาได้2ปี3ปีแล้วล่ะค่ะ ปลูกแล้วจนจำไม่ได้แล้วได้กี่ปีแล้ว <laughs> คือปลูกทิ้งๆขว้างๆนะคะ ไม่ได้ดูแลอะไรนี่ ตัวหนึ่ง หญ้าเขาไม่ได้ถอนปุ๋ยเขาไม่ได้ใส่นะต้นเขาประมาณนี้แล้วนะคะ ปลูกมาได้3ปีแล้ว นี่ แล้วก็มีต้นหนึ่ง จำไม่ได้ว่ามันเป็นปลูกพันธุ์ ดอก ช่อเขาแบบยาวหรือแบบสั้นนะคะจำไม่ได้เลย เนี่ย ก็คือปลูกหลังจากต้นนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกอันนึงที่มันเป็นพันธุ์ช่อยาวนะคะ เป็นต้นพันธุ์ช่อยาวเลยนั่น เดี๋ยวเราไปดูนะคะ รู้สึกว่าพันธุ์ช่อสั้นเนี่ยจะมีความทนทานแล้วก็มีการเจริญเติบโตที่ดีกว่าพันธุ์ช่อยาวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นพันธุ์ช่อยาวกันค่ะ ค่ะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นพันธุ์ช่อยาวนะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะโตช้านิดนึงนะคะ ปลูกมาได้2 ปีแล้วเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนที่แอดมินทำคลิปเพาะเม็ดเนาะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วแอดมินก็ยกเข้าไปไว้ในบ้านเนาะ บางส่วนก็ยกเข้าไปในบ้าน ผลปรากฏว่าต้นที่ยกเข้าไปในบ้านตายหมดเลยนะ เพราะว่าแอดมินก็ติดโควิดอยู่ที่เมืองไทยเนาะ แล้วก็มีบางส่วนที่แอดมินปลูกไว้ข้างนอกนะคะ แต่นี่ค่ะ โตประมาณนี้เพราะแอดมินไม่ได้ดูแลใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ ต้นที่เมืองไทยที่แอดมินเพาะทีหลังยังโตกว่าเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าหญ้ามันขึ้นคุมหมดเลยนะคะ แอดมินก็ไม่ได้ดูแลนะ